ครับสวัสดีครับอยู่กับทีมงานพรมแดงทั้งช่องแคทมิวโฟโต้ครับ กระโดนแล้วนะครับที่ผมบ่ได้อัปเดตร้านนะครับบ่ได้ลงคลิปนะครับมื้อนี้ก็มาอัปเดตร้านให้พี่น้อง นะครับที่ติดตามทางทีมงานพรมแดงของเฮา นะครับเกี่ยวกับอาชีพขายผลไม้นะครับแบบเปิดท้ายนะครับ จอดริมทางริมถนนนะครับแล้วก็จอดตลาด นะครับผม พาพี่น้องมาเบิงลักษณะร้านนะครับที่เปลี่ยนแปลงหลายเทื่อหลายแบบนะครับมาลงตัว กับบ่แม่นว่าลงตัวดอกพี่น้อง เอาง่ายๆก็คือตอนนี้ขายแบบนี้นะครับ นี่นะครับขายแบบให้เลือกแล้วนะครับผม ขายแบบให้เลือกนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ เลือกได้นะครับแต่ว่าราคานี่ก็บ่แข่งกับไผดอกยัง4 โล 100อยู่คือเก่านะครับมื้อนี้เฮาได้เป็นส้มสีทอง นะครับ ส้มสีทองเบอร์4นะครับเป็นส้มสีทองเบอร์4เบอร์สวย นะครับขายในราคา4 โล 100นะครับ ผมจะใส่เป็น เอิ้นว่าหยังบ่รู้เนาะเป็นตะแกรงนี่แหละ บ่ได้เอามาดัดเองเด้พี่น้องมันมาแบบนี้เลยนี่ นะครับ ความยาวก็น่าสิประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ประมาณ1 เมตร ความกว้าง80ยาวเมตรกว้าง80น่าจะประมาณนั้น นะครับ ความสูงกะนี่แหละ ฝ่ามือหนึ่ง นะครับใส่ส้มดีๆพี่น้อง ผู้ใดบ่ทันมีก็ไปหามาใส่ นะครับใส่ดีอีหลี รถแล่น120ก็บ่ตกนะครับบักส้ม นี่นะครับ ส้มนะครับผมใส่ส้มจากตลาดเมืองทองอุดรนะครับร้านลูกพี่ใหญ่เฮานี่ล่ะนะครับร้านสำเนียงนะครับผม นี่พี่น้องเป็นส้มเบอร์ซี่เบอร์สวยนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับบางเทื่อเฮาก็ เลือกนะครับตามความงามมาละนะครับว่าส้มมือใดงามแบบใดงามนะครับแต่ว่าราคาเฮาก็สิพยายามเฮ็ด4 โล 100ไว้นะครับเอาเบอร์สวยไว้ก่อนนะครับ ส่วนเขาเจ้าสิขายส้มลายส้มหยัง3 โล 50หรือว่า3 โล 60อันนั้นก็ แล้วแต่เขาเจ้าจะขายนะครับสำหรับเฮาก็คงจะมีป้ายราคาต่ำสุดอยู่ที่4 โล 100นะครับสำหรับส้มเขียวหวานกันลากยาวๆไปหา สงกรานต์นะครับ ถ้าเกิดว่าส้มสีทองมันไปบ่ไหวนะครับเฮาก็จะหาเป็นสายน้ำผึ้ง นะครับสายน้ำผึ้งมาเฮ็ด4 โล 100นะครับแต่ราคาเนี่ยเฮาจะบ่ขายต่ำไปกว่านี้นะครับ4 โล 100กำลังพอดีนะครับ ถ้าเกิดว่าขายถูกกว่านี้นะครับมันจะ เป็นห่วงผู้ซื้อเนาะ <laughs> เป็นห่วงผู้ซื้อจะเอาเมื่อบ้านบ่ได้นะครับ4 โลนี่2 โล 50กำลังพอดี ถ้าส้มสีทองมันไปบ่ได้เฮาก็เปลี่ยนเป็นส้มสายน้ำผึ้งไปจังซั่นนะครับ แต่ว่าส้มนี่เขาจะขายจนฮอดสงกรานต์ไปเด้พี่น้องนะครับสำหรับ พี่น้องที่ติดตาม ทางทีมงานพรมแดงเฮาก็บ่ต้องไปลังเลหมากอย่างอื่นขายบักส้มนะครับพี่น้อง ขายส้มนี่ล่ะ นะครับกำไรดีนะครับขายบ่ยากดอกนะครับลองทดลองขาย สำหรับมือใหม่ที่บ่รู้ว่าจะเริ่มต้นเท่าใดกะเอามาจาก10ลังก่อนนะครับ10ลัง ขายเบิดอยู่แล้วล่ะครับ10ลัง นะครับมันบ่ได้ขายยากกว่านั้นส้มเขียวหวานนะครับเริ่มต้นจาก10ลัง นะครับมันขายดีเฮาก็ค่อยเพิ่มนะครับ เพิ่มปริมาณไปนะครับขายจัก3มื้อนะครับผม อย่าเกินนั่นนะครับ บ่ต้องเอามาเพื่อไว้โดน นะครับขายจัก3วัน นะครับอาจจะลากไปมื้อที่4นะครับขายกำไรขายหยังก็ว่ากันไปนะครับ สำหรับทีมงานพรมแดงเฮากับลงของนี่ เฮาจะลงเต็มรถนะครับเต็มรถรถเฮากับใส่33ลัง นะครับบ่ใส่หลายเกินนั่นดอกนะครับประมาณ700กว่าโลนะครับ790 92โล นะครับรวมลังแล้วก็สิ800กว่าอยู่นะครับก็ใส่ประมาณนั้นเพราะว่าเฮารถเฮามันอย่างน้อยนะครับ รถทีมงานพรมแดงเฮาจะเป็นอย่างน้อยๆจังซี่นะ นี่นะครับ เพื่อพี่น้อง มือใหม่นะครับใส่อย่างน้อยจังซี่ก็บ่ต้องไปย่านหรอกนะครับตันหนึ่งก็ไหวนะครับ เพราะว่าตันใส่เป็นตันเฮาก็ลองมาแล้วล่ะ นะครับแลนจากตลาดไทยเฮาก็ลองใส่แลนมาแล้วนะครับใส่ได้ใส่ไหว นะครับล้มยางก็สิใส่อยู่ประมาณ50ผู้นี้พี่น้อง50ผู้ละก็จะเอาอยู่ นะครับมื้อนี้ก็บ่ได้มี หยังหลายนะครับแค่อัปเดตร้านให้พี่น้องที่ติดตาม ทีมงานพรมแดงเฮาก็ได้เบิ่ง ที่ได้รู้นะความเคลื่อนไหว ว่าเฮาขายจังใดเฮ็ดจังใดนะครับ นี่นะครับจอดริมทางริมถนนในช่วงเช้านะครับ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็สิ ย้ายไปตลาดนัดแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้ได้เวลาแล้วนะครับบ่าย 3เลยล่ะ นะครับ ใกล้ได้เวลาตลาดของเฮาแล้วนะครับกาบ่ไปเร็วเด้พี่น้องนะครับให้เขาเจ้า ผู้เขาเจ้ามีที่ประจำให้เขาเจ้าจอดเขาเจ้าตั้งร้านแล้วก่อนเฮาค่อยไปที่หลัง เพราะว่าเฮาบ่มีแผง นะครับไปก็เปิดท้ายโลดนะครับให้เขาเจ้าตั้งแล้วนะครับจักบ่าย 3 ครึ่งเฮาค่อยฮอดตลาดนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3จังว่าถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนี่ นะครับใส่บักส้มร้านใดน้อนะครับทีมงานพรมแดงคือเงียบแท้นะครับ บ่ได้ปิดได้บังหยังนะครับพี่น้องที่อยากได้ข้อมูลหยังเพิ่มเติมนะครับอยากเช็คราคาหมากใหม่ทักมาเลย ทักเข้ามาในเพจนะครับคันเพจว่ามันบ่ส่วนโตก็ทักเข้ามาในไลน์นะครับไลน์มา ทักเพจแล้วจะมี ID ไลน์นะครับสำหรับพี่น้องที่อยากเข้ากลุ่มก็แจ้งจุดประสงค์แจ้งความจำนงมาเลยนะครับเฮาก็สิได้ พูดคุยกันจักหน่อยนะครับ เขามาอยู่ในกลุ่มก็สิ ใกล้ชิดกันมากขึ้นเนาะได้รู้ข้อมูลนะครับ บางเทื่อเฮาบ่ได้ลงคลิปก็ในกลุ่มเฮาก็ยังเคลื่อนไหวอยู่คือเก่านะครับก็ยังให้ข้อมูลพี่น้องอยู่คือเก่านะครับ สำหรับส้มเขียวหวานนะครับ ช่วงนี้ก็ใส่ ผมจะใส่เป็นส้มเหนือนะครับ เหนือกว่าสุโขทัยไปอีก <laughs> ส้มพุลาแถวอุตรดิตถ์แถวเชียงใหม่พุ้นเด้พี่น้องนะครับ บ่ได้เอาส้มสุโขทัย นะครับก็มีบางรอบเอาอยู่นะครับ แต่ว่ารอบนี้เฮาบ่ได้เอา นะครับ ก็ช่วงนี้มาแรงก็จะเห็นส้มเชียงของก็คักอยู่ นะครับก็ว่าคักนั่นล่ะ นะครับส้มสุโขทัยก็เหลืองงามดีนะครับ ของผมนี่มัก เขียวๆเหลืองๆนะครับ อารมณ์คล้ายๆสายน้ำผึ้ง นะครับมักไปมักมันนะครับ เลือกบักส้มกะ ซิม นะครับอย่าเฝ้าไปเสื้อไผนะครับ เข้าไปแต่ละร้านนี่ร้านจะประจำบ่ประจำเฮาก็ไปซิมเอานะครับรสชาติถูกใจก็ค่อยเอามานะครับ ผู้ขายต้องกินแซ่บก่อนนะครับก่อนสิมาขายนะครับ ขายดิบขายดีนี่บ่แม่นว่าขายไปแล้วเขาเจ้าบ่ซื้ออีกนะครับ ผม เอาครับพี่น้องฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เอาไว้พ้อกันคลิปต่อไปนะครับ มีหยังก็สิอัปเดตก็พยายามลงคลิปหลายๆอยู่ดอกนะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันก็ ยากนำขายของนะครับ ก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายนะครับพ้อกันคลิปต่อไปนะครับ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีครับ